ต้นดอกขจรพันธุ์นี้นะครับคุณผู้ชมให้ผลผลิตที่ดีมากๆเลยนะครับ ดอกใหญ่น้ำหนักดีนะครับ ดกมากๆเลยครับ พันธุ์นี้นะครับคุณผู้ชมทนแล้งได้เป็นเวลานานมากๆเลยนะครับ ชอบแดดจัดๆนะครับ แถมยังขึ้นได้ทุกสภาพดินด้วยนะครับ ต้นมันเป็นไม้เลื้อยนะครับคุณผู้ชมทนมากๆเลยครับ ต้นพันธุ์ของไร่ชายเคพันธุ์นี้นะครับคุณผู้ชมคุณภาพดีมากๆเลยนะครับ จนรายการทีวีหลายๆรายการเลยนะครับ ก็เข้ามาถ่ายทำในไร่เรานะครับ ทุกรายการทีวีที่เข้ามาถ่ายทำในไร่เรานะครับ ก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่าช่อดอกพันธุ์ของไร่ชายเคนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ ผลผลิตต่อไร่นะครับ เก็บได้อยู่ที่วันละ แปดสิบ โลถึง เก้าสิบ โลต่อวันนะครับ ใบต้นขจรต้นนี้นะครับ มันค่อนข้างแข็งมากๆเลยนะครับ ใบไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทนโรคแมลงได้ดีมากๆเลยนะครับผม ขนาดของดอกนะครับ ก็ใหญ่มากๆด้วยนะครับ เก็บไม่กี่ช่อก็ได้หนึ่งโลแล้วนะครับ อยากได้ต้นพันธุ์ดอกขจรดีๆแบบนี้นะครับ มาดูได้ที่ไร่ชายเคนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ มาดูของจริงได้นะครับ ไร่อยู่สุพรรณบุรี อำเภอศรีประจันครับ หรือท่านใดอยากจะให้เราส่งไปรษณีย์หรือเคอรี่นะครับ เราก็มีพร้อมส่งนะครับ เราส่งยกถุงแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้เอาดินออกนะครับ รับประกันต้นไม้ให้ยันถึงมือนะครับ ไม่ต้องกลัวของเสียหายนะครับ